คือตอนนี้เว้ยผมนัดกับเพื่อนว่าผมจะขนยาเว้ย เนี่ยตำรวจมันมีอยู่ ตำรวจมีอยู่สามคนขนยาได้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอเพื่อนมาแป๊บนึง เสร็จกูแน่ อาชีพนี้ ลุง เฮ้ย ที่ถึงเธอตลอด ไหนไหนไหน ไหน
โอเคโอเค
พาไปซื้อดิ
เมื่อกี้เจอตำรวจอะ
เออพาไปซื้อหน่อย
เมื่อกี้อะ กำลังผูกแล้วก็ ตำรวจข้ามฟากมาพอดีไอ้แค่โดน
ไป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 ตามมาตามมาเดี๋ยวจะขึ้นกับผมอ่ะ มาดิ
มาดีกว่า
พาพาไปซื้อแป๊บนึง
อ่ะอ่าและและและไอ้ฟิล์มอ่ะ
ไอ้ฟิล์มยังไม่มาเลยเดี๋ยวก็มา
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ขึ้นนี่นะขึ้นบนนี่นะไม่ไปตามถนนนะ ไปตามถนนนี่เกมเลยนะ
อันเนี้ยเออแบบหนีตำรวจอย่างมัน
ตำรวจมันไล่ไหมเนี่ยมันไล่อยู่ไหนเนี่ย
ไม่ใช่ตำตำรวจมันบางใช่ไหมแล้วก็อีกพักหนึ่งแล้วก็ข้ามมาเจอตำรวจพอดี
อ๋อ
ตำรวจมันก็ถามมา
ที่ซื้อที่ซื้อมีไหม มีคนโทรมาแป๊บนึง
ได้ได้ได้
ฮัลโหลลูกเพ่ อยู่อยู่มาดิขนยาขนยา
ครับ ผมผมผมโดนผมโดนจับเนี่ย
โดนจับอยู่ไหนเนี่ย
เออคนนั้นไปหาเออคนคนที่จ้างผมไปหาน้ายังเอ้ยไปหาหาพี่ยัง
คนไหนอะ
เอาเออเอเออะไรเนี่ย
อ๋อ
หัวมีอ่ะ
อยู่ไหนเนี่ยอยู่โรงพักอ่ะ
ตำรวจกำลังพาผมไป
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันโรงพัก ผมจะโดนจับด้วยไหมเนี่ย เพื่อนโดนจับ
ใครวะ
ไอหัวม้า
ว่าเลย <laughs> ดีนะที่ออกมาทัน
<laughs> มันโดนจับได้ไงอ่ะ
ก็บอกบอกให้มันมาด้วยมันไม่มามันนั่งเฝ้าไง
อ๋อมันมันเฝ้าอยู่ตรงไหนอ่ะ
อ่าตรงอ่าข้ามเดี๋ยวจะบอกตรงสี่แยกอะ แยกใหญ่ๆตรงนั้นแล้วก็
อ๋อตอนนี้คือตำรวจอยู่ตรงนี้เหรอ
แถวนั้นอะ ไม่รู้
มันเลยบอกเลยมัน ต้องขอขอเบอร์ไว้เผื่อโดนเจลจะได้โทรไปช่วย
นี่นี่นี่ ละสี่พันไปละบอกให้มันมามันก็ไม่มา
มันเออ
มาด้วย รออยู่ตรงนั้นละ เงินในตัวตอนนี้มีหกสิบบาท
อ๋อโอเค
เหรอ
โอเคโอเค
เออเอาดิอ่ะ
เอาดิอ่ะ
มีมีเงินอยู่กี่บาทอ่ะ
ผมมีอยู่สองพันผมจะมาค้าอาวุธ ใครวะเนี่ย มานี่มานี่ รถใครเนี่ย
ดีไปดิ
ไหนมีใครอยู่ตรงนั้น ใครวะ ฮัลโหลเพื่อน
ไม่ต้องมา
ฮัลโหลเพื่อน
พี่ไปด้วย พี่ไม่ต้องมา
ได้ได้ได้ไม่ต้องไปใช่ไหม
ต้องไปไม่ต้องไป
ห้า
อันนี้อันนี้อันนี้อะไร
ห้านาทีโทรหาผมนะ
ขอเอาไว้ครับมี
ห้านาทีโทรหาผมนะ โอเคบอกเพื่อนแล้ว
อะไรนะที่มึง ไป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 
ไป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 
ไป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  ไหนไหนไหน
ไหนต้นมันอยู่ไหน
ไหนไหนเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อนี่เหรอกี่ต้นเนี่ย
เออเนี่ยเนี่ย ตี
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวปลูกด้วย
เออเราไปดีกว่า
ปล่อยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจมันมาถอนนะ
ตำรวจไม่รู้หรอกว่ามีต้นกัญชาอยู่ตรงนี้
มันบอกเหรอ
ไม่ตำรวจไม่รู้หรอกว่ามีต้นกัญชาอยู่ตรงนี้ เราไปฟาร์มไปเยี่ยมไอ้นั่นก่อนไหม เยี่ยมไอ้หมาไหม
ชุดโดดน้ำนั่นน่ะ
ตำรวจมาก็โดดเลยอ่ะ
เออเอาเอารถพุ่งไปเลย
ตำรวจสี่ ตำรวจสี่คนว่ะเอาดิ
เอาดิอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป ไปขนบานาน่าไหมไปขนในนี่ไหม
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
ได้ได้ได้
เกียรติครับ เออไปนั่นอะไปเยี่ยมไอ้น้าก่อนดิ โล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 
เฮ้ยผม เมาส์ขึ้นจอขยับไม่ได้
เอาไงอะ